ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ ช่องมิตซูอินดี้นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ก็จะพามาชมรถแต่งอีกแล้ว นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวนะครับ มิตซูบิชิ triton สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่านะครับจะมีความแตกต่างจากตัว สองพันยี่สิบ อย่างไรนะฮะ ต้องบอกเลยว่านะครับดูภายนอกตัวนี้นะครับแทบจะดูไม่ออกเลยว่า นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าจะมีความแตกต่างอยู่ที่ภายในนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับความแตกต่างกันก่อนว่าอะไรแตกต่างนะครับ นี่ครับ ภายในนะฮะก็จะเป็นหน้าจอนะครับผมแบบทัชสกรีนนะฮะเจ็ดนิ้วนะครับผม ซึ่งแตกต่างจากตัว สองพันยี่สิบ นะฮะ อ่าตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมันจะกว้างขึ้นนะฮะคือเจ็ดนิ้วนะครับจะเป็นทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งในตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยอ่าจะมีช่องใส่แผ่นซีดีให้นะครับผม อ่าในนี้ก็ ความล้ำนะครับก็จะขึ้นมาอีกนะฮะ นะครับราคาเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน บาทนี่คุ้มนะครับกับหน้าจอจาก จากศูนย์อย่างนี้นะฮะจากมอเตอร์อย่างนี้นะครับผม ส่วนภายนอกนะครับ ภายนอกนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับของไททันนะครับเราไม่ได้แยกรุ่นนะฮะว่าแยกรุ่นแบบแยก body นะฮะว่าราคาเท่านี้นะครับไอตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยฮะ body จะแตกต่างกันนะครับคือตัวนี้เดิมๆนะฮะ อ่าตัวนี้ครับผม อ่าเรามาดูกันว่านะครับเราแต่งอะไรเข้ามานะครับ ก็ยังคงเดิมนะครับกระจังหน้าดำเหมือนเดิมนะฮะกระจังหน้าดำ นะครับแต่งหล่อได้เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าดำแล้วก็นะฮะจะมีที่ครอบนะฮะที่ครอบไฟหน้าให้นะครับ จะเป็นกึ่งดำด้านนะฮะแล้วก็อ่าดำเงานะครับแล้วก็จะมีลายเส้นสีแดงให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวนะฮะกระจังหน้านะครับไอตัว Dynamic Shield ตรงนี้เรานะฮะพ่นดำให้นะครับผม อ่าที่ครอบไฟตัดหมอกอย่างนี้นะนี่ครับ อ่าชนล่างนะครับก็จะเป็นของ อาร์ บี เอส เหมือนเดิมนะครับเป็นหัวหลอกสีแดงนะครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับผม อ่า นี่ครับ แล้วก็นะครับมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะฮะลายดอกไม้นะครับลายยอดฮิตนะครับผม สวยมากเลยนะครับ แล้วก็นะฮะ ซุ้มล้อนะฮะตัวนี้หกนิ้วแบบมีหมุดนะครับแบบดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ยังแต่งคงเดิมนะครับแต่งสวยเหมือนเดิมกับตัว สองพันยี่สิบ นะ นะครับจุดต่อมานะครับก็จะเป็นนะฮะกระจกหูช้างตัวนี้เราครอบให้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่ที่ครอบนะครับสวยงามมาก นะครับ แล้วก็ นะครับโดยรวมตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับเบ้ามือจับสีดำนะครับมีโลโก้ไททันสีแดงให้นะครับ แล้วก็จะมีราวหลังคานะครับราวหลังคาจะมีสามแบบนะครับอันนี้จะแบบสั้นนะครับอีกแบบที่สองนะครับก็แบบ slope ลงอีกนะฮะ และก็แบบที่สามนะครับแบบเจาะยึดนะครับแบบแข็งแรงกว่าเดิมนะครับแต่เสี่ยงนะครับเพราะว่าเราต้องเจาะตัวหลังคารถนะครับผม อันนี้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ โอเค จุดต่อมานะครับตรง styling bar นะครับอ่า roll bar roll bar แบบทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับเหมือนกัน นะครับเราจะมี roll bar เหล็กนะครับ แล้วก็อ่า roll bar ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ส่วนด้านท้ายตรงนี้นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่านะครับเรามีอ่าที่ครอบไฟไฟเบรกให้นะครับผมแบบแยกช่องเหมือนเดิมนะครับ อ่าสวยมากครับผมนี่ครับจะมีลวดลายสีแดงเข้ามาให้นะครับ อ่า แล้วก็นะครับจุดต่อไปนะครับ เป็นกันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายตัวนี้เราถอดพ่นให้ลูกค้านะครับ อ่า ถอดพ่นให้ลูกค้าเป็นสีดำเลยนะฮะ แล้วก็นะครับที่เบ้ามือจับประตูท้ายนะครับประตูฝาท้ายตรงนี้นะครับใส่ที่ครอบเข้าไปนะครับผม จะมีลวดลายที่สวยงามนะครับ อ่า โอเค นี่ครับ อืม นี่ครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ และก็นะครับ ที่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับใส่ขึ้นมา อ่าค่อนข้างที่จะสวยนะเพราะว่าตัดกับรถสีขาวอย่างนี้นะครับ อืม โอเคครับเป็นไงบ้างล่ะครับอ่าหลังจากที่ดูไปแล้วนะครับว่า ไอตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแตกต่างกับตัว สองพันยี่สิบ ยังไงนะครับต้องบอกเลยว่ายังคงเดิมนะครับแต่งสวยเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่านะครับได้หน้าจอเพิ่มเข้ามานะครับหน้าจอทัชสกรีนแบบเต็มจอนะฮะ อ่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แล้วนะครับรองรับแล้วนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะฮะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อ inbox แล้วก็ทักแชทเอฟเข้ามาเลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไว้นะครับเดี๋ยวหรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไลน์แล้วกันเดี๋ยวลูกค้ากดลิงก์ไลน์แล้วก็ทักแชทเข้ามาเลยนะครับ โอเควันนี้นะครับขอฝากคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะนำรถนะฮะรถแต่งรุ่นไหนนั้นมาชมมามาโชว์นะฮะ เดี๋ยวจะ อัปเดตลงให้ดูอีกนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ